ทำคุณกับคนไม่คืน แก้ไขได้นะ เพียงทำตามนี้ เกิดอานิสงส์ผลบุญมหาศาล ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ โดยวันนี้ทางเรามีวิธีแก้กรรม เกี่ยวกับท่านที่ทำคุณกับคนไม่คืน มาให้ทุกท่านได้ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะมีประสบการณ์มาแล้ว เกี่ยวกับการทำคุณไม่คืน ทำอะไรให้ใครไป ก็ถูกตอบแทนด้วยการหักหลัง ไม่มีใครมองเห็น ซึ่งถ้าถามว่าสิ่งเหล่านี้จะมีวิธีแก้ไขหรือไม่ และถ้าหากว่ามี เราจะแก้ไขได้อย่างไรบ้างนะ ทางเราก็ต้องขอบอกว่า ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำคุณไม่ขึ้นก่อนเลยนะครับ ซึ่งคำว่าทำคุณคนไม่คืน หมายถึงว่าทำความดีต่อผู้อื่น แต่กลับได้รับการตอบแทนความดีนั้น ด้วยการกระทำที่ไม่ดี ตอบแทนด้วยความร้าย ตอบแทนด้วยความไม่รู้จักคุณความดี หรือตอบแทนด้วยความหยาบคาย โดยความหมายในเชิงความเชื่อโบราณ เขาก็จะบอกว่าการทำคุณคนไม่คืน อาจหมายถึงการทำบุญกับคนที่มีกรรมไม่ดี หรือคนที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะสำนึกบุญคุณได้ ดังนั้น การทำคุณคนไม่คืน จึงอาจหมายความได้ว่า คือการทำบุญกับคนที่ไม่มีโอกาสได้ตอบแทนความดีนั้น และสำหรับวิธีแก้ทำคุณคนไม่คืน ก็จะมีวิธีการคร่าวๆดังต่อไปนี้ คือให้ทำความดีต่อผู้อื่นต่อไป โดยไม่หวังผลตอบแทน และตั้งจิตอธิษฐาน ขออโหสิกรรม จากผู้ที่ทำความไม่ดีต่อเรา และให้มันทำบุญให้กับผู้ยากไร้ ผู้ป่วย คนชรา สัตว์จรจัดต่างๆเป็นต้น และให้มันเจริญภาวนา เพื่อชำระจิตใจให้บริสุทธิ์กันนะครับ ซึ่งการทำบุญกับคนไม่คืน อาจทำให้เรารู้สึกเสียใจ ผิดหวัง หรือท้อแท้ แต่เราไม่ควรปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้น มาบดบังความตั้งใจที่จะทำความดีต่อไปนะครับ การทำความดีเป็นสิ่งที่ดี และควรทำเสมอ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ และในโอกาสนี้ ทางเราก็อยากจะขอแนะนำพระคาถาที่สามารถใช้ในการเจริญกรรมฐาน เพื่อป้องกันคนคิดร้าย โดยให้ภาวนาไปพร้อมๆกันดังนี้ เมตตาคุณนาง อะระหังเมตตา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  เมตตาคุณังอะระหังเมตตา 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 เมตตาคุณนางอะระหังเมตตา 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 สาธุมันภาวนากันให้ขึ้นใจนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ